มาได้เวลา เที่ยงนะเป็นเวลาพักแล้วนะมารีวิวบัดนี้นะ กาห้าหุนใสตันเหน็บหกหน้าประหลอดนะมีอยู่3ชุด นะเหน็บหกหน้าประหลอดเพียวๆบ่มีลูกยืนล้านชุดหนึ่งนะแล้วเหน็บหกหน้าประหลอดบวกยืนล้านมีอยู่2ชุดนะห้าหุนนะน้ำหนักจะเขียนไว้จำกัด ตามนี่นะชุดนี้น้ำหนัก 5.11 นี่ 5.13 นะลูกยืน 7.20 ลูกยืน 7.39 เอาลูกชุดนี้ก่อนนะรีวิวหาเจ้าของครับผมตอนเที่ยงเที่ยงเมื่อวันที่ 19 นะ <laughs> วันพฤหัสนะนี่ตรวจเช็คการขึ้นเวทีนะ ตาตื่นตื่นแต่หากยืนได้นี่ยืนลานนะตาตื่นตื่นนะนั่นตกลงกับว่าพลิกนะ ชมนะ นี่ ตรวจเช็คนะสี่สองอย่ายืนสี่เพราะผมชอบสี่ นะ <laughs> คือยืนสี่ได้หุยก็ธรรมดาเลยเป็นยังสี่ยืนสี่บ่ได้ นะหงายเอียวยืนเอียว นะ หงายสอง นะยืนสอง นะ หงายสามนะ ยืนสาม นะหงายห้านะพอสี่ยืนแล้วนะ ยืนห้า นะหงายหกนะ ยืนหก ลูกยืนเอาไว้เพื่อหยังเพื่อว่าขันเฮาฝัดมือบ่เทียงมันขึ้นสูงขึ้นต่ำขึ้นต่ำขึ้นสูงกะเฮากะเอาลูกยืนลงทันทีเม็ดหนึ่ง เอาออกเม็ดหนึ่งตานิ่มเนาะกะเฮาก็ยืนกินขึ้นสูงแล้วเฮาก็ยืนสูงไว้บ่ให้มันลงต่ำเนาะยืนหกยืนห้าเนาะขึ้นต่ำแล้วบ่ให้มันไปสูงเฮาก็ยืนเอียวยืนสองก็แค่นี้ก็บ่หาตากลับมาฝัดให้เบิ่งเนาะแค่บอกวิธีซ้ำนี้ก็ใส่ได้แล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจะฝัด ลูกแต่งเนาะลูกยืนเอาเขาไว้เนาะเขียนไว้นั่นคือน้ำหนักไม่ได้รับประกันแก่คู่แก่สองแก่11แต่ยี่ห้อกับน้ำหนักเนาะเพื่อของสิได้ตามปกครับผมนะนี่ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายจะฟัดใส่ฝาให้เบิ่งเพราะว่ารีวิวย่ำใดกับบ่ใส่ฝาจักเทียเห็นแรงพริกของมันแล้วคือแตงพริกซ่าเนาะ นี่กระลูกมาตรฐานเนาะจอตามาจากเมืองไทยห้าหุ่นตาตื้นตื้นสีล่องพื้นกับเรื่องแสงเนาะสี่สังเหี่ยวเกี่ยวก้อย เนาะมันจะปิกเดียวนะก็ขึ้นพื้นได้ปิกเดียวนะ ซ้ายขวาออกกำลังได้ดีก็ขึ้นคู่ซ้ายขวานะ ต่อมานะ ซองคู่ซองตองได้ฮักกับซองนะนิ้วนางนี่ไรนิ้วคือแค้นเลยยกต่ำสะบัดข้อ เอาท่าเหล็กมาฝัดโซดาฝัดโซดาให้เป็นเหล็กนะทีนี้มันก็ตองหาทันทีนะ ฝัดโซดาให้เป็นเหล็กก็คือเอาท่าเหล็กมาฝัดโซดา คนที่เก่งเหล็กนะจะฝัดโซดาได้เก่งนะบ่คือเสริมที่กดปุ่มดำปุ่มแดงจะฝัดโซดาบ่เก่งเข้าใจบ่นะเพราะว่ากับบ่หาแต่ฝัดกะงามอีหยังกะกดเอามันก็ย่างไปนั่นก็คือทำให้คนเฮามักง่ายมันก็เลยเวลาเล่นวัดดวงมันก็เลยยกบ่ได้คือจังซุ่มเสี้ยนเหล็กเนาะนี่เข้าใจนะนี่ก็ให้ทักษะความรู้ไปอีกหนึ่งเนาะ ที่ผมฝัดโซดานี่เพราะว่าท่าเหล็กมาฝัดโซดานะท่าข้าวขวดนะว่าอย่างมันถึงพื้นผมว่าท่าข้าวขวดอยากให้ถึงพื้นผมก็ยกท่าตีพื้นของเหล็กเนาะนั่นก็คือใส่ได้จริงๆนะเนาะ <laughs> แม่นครับผมว่าแหลมหน้าเหมือนไอ้นั่นจะหอนอยู่นั่งละติวันนี้นิ้วกลางเนาะ ยกต่ำสะบัดข้อเนาะนั่นเนาะก็ขึ้นพื้นได้เนาะสะบัดคอแห้งขึ้นพื้นได้เนาะสะบัดคอซ่านะเนี่ยคันสะบัดคอเร็วอีกอีกนี่ก็บ่ฮอดพื้นเนาะ นี่มันสิขึ้นฮอด653ข่อยย่านมันขึ้นฮอด653 4 2เอียวนี่ ข่อยฮอดนิ้วสี่แล้วนิ้วสำคัญเนาะข่อยก็ยกต่ำก็เก่า สะบัดเร็วก็เก่าเนาะ แม่นบ่ เอาไหมเนาะ ดอกนี้สองเนาะ 4 2เอี่ยวเนาะ ผมย่านมันขึ้นฮอดกับพื้น653นะผมสิยกดีๆยกต่ำ เนาะสะบัดข้อเนาะ <laughs> ก็ยังบ่ไปอีกอยู่ ยาให้ผมสูบยาแก้สีหน้าดีๆกันเข้าท่าบ่รีวิวโบ้ครับบ่เหมือดเมียง <laughs> เนาะผมกะสิคัดหน้าจานออกบัดนี้เนาะ4 2เอี่ยวเนาะ ครั้งที่สองเนาะ ผมสิให้มันขึ้น ขี้เดาเนาะทีเดียวอึบ ได้บ่11เนาะเห็นนะแต่พอถ้าขัดหน้าจานผมอยากให้มันขึ้น11มันก็บ่ขึ้นฮอด653มันก็ขึ้น11 <laughs> ใช่ไหมนี่ผมเอาท่าเหล็กมาฝัดโซดาแล้วเนาะเด้อฝัดโซดาให้เป็นเหล็กเนาะ นี่นิ่งจาน นั่นกันไปหมดกระตองสี่เนาะมันยังมีแหละเยอะวังหันเนาะเข้าท่าบานี่ล่ะการ ก็ใส่ทักษะฝัดโซดาเนาะ ก็ฝัดก็เอาท่าเหล็กมาฝัดโซดาเนาะดอกนี้ ก็ <coughs> ยัดเยียดสี่ดอกนี้ยัดเยียดห้านะ ตึ๊บผมจะ ก็ อยากเห็นมันอยู่ ต่ำแบบว่าบ่มีสองบ่มีสามได้บ่ นั่นต่ำบ่มีสองต่ำบ่มีสาม <laughs> จากคู่สี่ สีแดงคู่เอี่ยมเนาะ <laughs> เขาท่าว่าจากดอก 5 กลายเป็นดอก 6 ทันทีเนาะ นี่แหละครับผม การเขย่าตานิ่มเนาะ บางทีก็สั่งได้เนาะ ปึ๊บ เอาคือบ่ยก เอาให้ข่อยตั้งท่าดีๆ ก่อน ข่อยย้านมันอันนั้นน่ะ กะนั่นเป็น 3 4 5 4 5 6 นั่นน่ะ นั่นเป็นไง ทีเดียว นั่น จากแดงเอี่ยวกลายเป็นแดงสี่ 3 4 5 ไม่มี สี่ สูง สูงไม่มีห้า สูงไม่มีหก <laughs> เขาท่าว่าจะใส่ลูกยืนล้านเลยเนาะ เอ้ย สิ กะส่องเอี่ยวเด้อ บัดนี้เด้อเนาะ สี่ เขาให้ส่องเอี่ยวเตะบ่า ส่องตัวใดก็ได้ ฟัดมาหลายเปิดแล้ว นี่ ข่อยสิยกลึงไว้อีกคือเก่า ข่อยว่ามันขึ้นดีเนาะ เนาะ ทีเดียว เฮ้ย เอาไหม ไม่ ตองสี่ไหม ก็เปิดฝา เปิดตรงๆ ตัวนี้ เปิดแบบนี้ขี้โกงนะ แต่เขาลงถึงแล้วนี่ เหล็กนี่ มันก็ดีบ่ได้ เวลาเปิดผัดเสียง เฮ็ดให้มีเสียงผัดได้จามกันนั่นเด้ นั่นล่ะการโกง <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวหาย โกงก็โกงกันหน้าด้านๆ เนาะ คนเฮานี่ก็ได้ มา ข่อยสูบยามาแล้ววันนี้เนาะ สี่ สอง เอี่ยว ติริว ลืมไว้ นั่นสะบัดคอ บ่เข้าครัว <laughs> ครัวหยัง หวีกะโซดาแม่ตวนให้เบิ่งอยู่แหม มันสิมีครัวหยัง ข่อยก็เว้าไปซื่อๆ <laughs> เนาะ เขาท่าปลาเลียเนาะ อี แต่อย่างหัวให้ บักตานิ่มพอละเนาะ 7 นาทีแล้ว เอาเปิดสุดท้ายครับผม เนาะ เปิดสุดท้ายกะ 6 3 2 คันสเตทกะเป็น 11 เนาะครับเนาะ นี่ แต่ยังบ่มีเจ้าของอยากได้ก็ทักมาเนาะ กะชุดนี้กะเอาสองชุดกะ 7,000 เอาชุดเดียวกะ 4,000 ครับผม ต้องการกะทักมาเด้อครับเด้อ นะ กะโซดาตานิ่มบวกยืนล้านครับผมเนาะ เบิ่งทิศทางขึ้นกะคือแต่งพิซซ่าเนาะ ก็บ่ได้รับประกันว่าแก่คู่แก่ตอง แต่ว่าผู้เขาเจ้าเอาไป เขาเจ้าก็เที่ยวมาเอาอีกคือเก่าเนาะ ผู้หนึ่งอยากได้ ผู้หนึ่งเอาไปแล้ว ผู้สองก็อยากได้ ผู้สามก็อยากได้ เพราะว่าก็เห็นมันขึ้นตามนั่น ก็เห็นรายได้ ก็อยากได้นำกัน มันก็เลยบอก ก็เลยพากันมาเอา มันก็เลยทั้งๆ บ่ได้รับประกัน แต่หากมีสองสามขึ้นต่อไปอีกคือเก่า ผ่านครับผม อยากได้ก็ทักมา